สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานาทุกท่านนะครับ มาทำความสะอาดช่วงล่างนะครับของรถ ISUZU กันนะครับ พอดีมีนานานะครับ แล้วก็น้องๆ เอฟ ซี นะครับสอบถามเรื่องการทำความสะอาดช่วงล่างกับผมเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะ มาในวันนี้นะครับมาถึงรอบการทำความสะอาดช่วงล่างแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ ก็ พระเอกของเราก็จะเป็นเจ้า มู เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ หรือว่าเจ้าอ้วนดำสุดหล่อนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะแจ้งรายละเอียดให้นานาได้ทราบทุกอย่างเลยนะครับ ว่าตัวน้ำยาใช้อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะโอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นานาจำเป็นจะต้องถอดล้อออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนานาสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับนานาทุกท่านผมก็ได้ทำการถอดล้อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นานาทุกท่านก็จะได้เห็นความสกปรกนะครับของช่วงล่างทางด้านหน้านะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นทางด้านหน้าเนาะนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเละเลยนะครับ โอเคนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมพานานาไปรู้จักตัวน้ำยากันนะครับ ว่าผมจะใช้น้ำยาอะไรบ้างในวันนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวน้ำยานะครับ อย่างที่นานาได้เห็นอยู่เลยนะครับ ผมจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ All Clean นะครับของ ซี จี นะครับ ผสมในอัตราส่วนนะครับ หนึ่งต่อสิบ นะครับ ก็คือน้ำสิบส่วน แล้วก็ตัวน้ำยาหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็จะเติมเข้าตัวฟอกกี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะทำการฉีดนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะล้างแบบไม่สัมผัสเลยนะครับ ก็คือจะใช้คุณสมบัติของน้ำยานะครับ และก็ตัวปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้อยู่สองหัวนะครับ ก็คือหัวแบบกระจายนะครับ แล้วก็หัวแบบระเบิด นี่ก็คือหัวแบบระเบิด นะครับ ประมาณนี้ หัวระเบิดนะนะจะต้องระวังนะครับ ห้ามฉีดในส่วนที่เป็นชุดสีเด็ดขาดนะครับ ไม่เช่นนั้นสีจะระเบิดออกไปได้นะครับ ควรจะฉีดแค่ช่วงล่างนะครับ แล้วก็ รักษาระยะห่างเนี่ยอยู่ประมาณสัก มากกว่า สามสิบเซนติเมตรนะครับ ระหว่าง ระหว่างน้ำออกไปจนถึงชิ้นงานที่เราฉีดนะครับ ส่วนหัวแบบกระจายตัวนี้นะครับ ก็สามารถจี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า แรงดันของเขานั้นไม่สูงมาก นะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะนะตามผมไปเลยนะครับ สำหรับการฉีดน้ำยานะครับนานาต้องฉีดให้เขาชุ่มๆเลยนะครับ ชุ่มแบบไหลเลย นะครับ แล้วก็ปล่อยเขาไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณเขาหมาดๆนะครับอย่าปล่อยให้เขาแห้งนะครับ ต่อจากนั้นนานาก็ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ทั่วๆเลยนะครับ เอาให้น้ำยาออกให้หมดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนานาทุกท่านผลงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็หลังจากที่นานานะครับทำการฉีดน้ำล้างน้ำยานะครับแล้วก็ล้างคราบสกปรกต่างๆออกไปแล้วด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับหากนานามีบอลโวก็ใช้บอลโวเป่านะครับแต่ในวันนี้นะครับผมไม่ได้ใช้บอลโวเป่าเนาะนะครับก็ปล่อยให้เขาแห้งเลยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผลงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาแล้วนะทุกท่านนะครับเข้าไปดูผลงานใกล้ๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับที่ตัวโช้คนะครับนานาก็จะเห็นได้ว่าเขาสะอาดขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับก็จะมีคราบอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าในวันนี้นะครับผมไม่ได้ ล้างแบบสัมผัสนะครับก็คือใช้แค่น้ำยาแล้วก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับฉีดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับไม่ได้สัมผัสเลยนะครับถ้าหากนะนะนะครับอยากให้เขาแบบใสๆเลยวิ้งๆเลยนะครับก็คงจะต้องใช้ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับหรือว่าถุงมือไมโครไฟเบอร์ที่ใช้ล้างรถนะครับทำการล้างนะครับแต่ว่าขั้นตอนนั้นจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่มีเวลานะครับก็เลยใช้แค่คุณสมบัติของน้ำยาแล้วก็คุณสมบัติของปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเท่านั้นนะครับอ่ะนี่ก็คือในส่วนแรกนะครับต่อไปเลยนะครับ นี่ก็คือส่วนที่สองนะครับนานาก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะคราบดินต่างๆเนี่ยออกไปจนหมดเลยนะครับเหลือแต่ตัว ชิ้นงานของอะไหล่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแบบว่า ค่อนข้างที่จะสะอาดมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะถัดไปครับ สำหรับส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นานาก็จะเห็นได้ว่า พวกคราบดินเศษโคลนต่างๆเนี่ยออกไปจนหมดเลยนะครับ เหลือแต่ตัวชิ้นงานอะไหล่ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีคราบของยางมะตอยนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก็ ถ้าจะเอาละเอียดจริงๆนะครับ ก็คงจะต้องใช้ตัวน้ำยาที่ใช้ในการสลายคราบยางมะตอยนะครับ ซึ่ง การทำแบบนั้นจะใช้เวลานานมากนะครับ ในวันนี้ก็ผมก็ไม่มีเวลาเนาะนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวนะครับ มาถึงฝั่งนี้นะครับ ก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ นานาก็จะเห็นได้ว่าเขาสะอาดเลยใช่ไหมฮะ ไม่มีคราบดินคราบโคลนอยู่เลยนะครับ นี่เป็นแค่คุณสมบัติของน้ำยากับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเท่านั้นนะครับ ไม่มีการใช้ผ้าหรือแปรงเข้าไปทำความสะอาดเลยนะครับ ในส่วนของตามซอกตามมุมต่างๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วแม้ว่าเราจะใช้แปรงหรือว่าผ้าเนี่ยทำความสะอาดนะครับ หรือว่าถุงมือทำความสะอาดเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยสะอาดเลยนะครับ แต่ว่าในวันนี้นานาก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะ คราบดินต่างๆคราบโคลนต่างๆเนี่ยออกไปจนหมดเลยนะครับ เหลือแต่ชิ้นงานอะไหล่ให้เราเห็นเลยนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นานาทุกท่านผลงานที่ได้ก็ตามที่ผมพานานาทุกท่านเข้าไปดูเลยนะครับ แต่ละจุดนะครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับ ผลงานประมาณนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ กับ การแค่ใช้น้ำยาฉีด แล้วก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสกับตัวชิ้นอะไหล่เลยนะครับ งานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างก็คือช่วงล่างเนาะนานาทุกท่านก็เราวิ่งออกไปก็เจอสิ่งสกปรกแล้วนะครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือเราจำเป็นจะต้องทำความสะอาดเขาเป็นระยะระยะด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยจะเจอกับ มลภาวะเจอฝุ่นเจอดินเจอโคลนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่พอกเข้าไปพอกเข้าไปนะครับ หากนานาไม่ทำความสะอาดเขานะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ การทำความสะอาดช่วงล่างบ่อยๆนะครับ มีข้อดีก็คือเราจะสามารถตรวจเช็ค ลูกหมาก ช่วงล่างโช้คนะครับ หรือว่าน็อตจุดต่างๆเนี่ยเราจะสามารถตรวจเช็คได้แบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับนานา เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ